ศูนย์กับการบวก จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกได้ว่า 0 บวกกับจำนวนใดๆ จะได้ผลบวกเท่ากับจำนวนนั้น สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคน พบกับครูต่ายนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ ในวันนี้ครูต่ายจะพาเด็กๆมารู้จักกับศูนย์กับการบวกค่ะ วันนี้ครูต่ายไม่มีปากกาเลย การที่ครูต่ายไม่มีปากกา นั่นหมายถึงครูต่ายมีปากกาเท่ากับ0แท่งค่ะ แต่เมื่อสักครู่นะคะ ลูกของครูต่ายได้ซื้อปากกามาให้ครูต่ายค่ะ มาดูสิคะว่าลูกของครูต่ายซื้อปากกามาให้กี่แท่งคะ 1 2 และ 3 ค่ะ ลูกของครูต่ายซื้อปากกามาให้ 3 แท่งนะคะ ดังนั้น 0 บวกกับ 3 เท่ากับ 3 นะคะ เพราะว่า 0 ไม่มีค่านั่นเอง ดังนั้นเมื่อ 0 บวกกับจำนวนใดย่อมได้จำนวนนั้นนะคะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจในเรื่องของศูนย์กับการบวกมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวครูต่ายจะให้เด็กๆไปดูน้องพลอยค่ะ น้องพลอยกับคุณพ่อทำอะไรกันเอ่ย เด็กๆติดตามน้องพลอยได้ในคลิปวิดีโอนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้เราเก็บส้มได้2ตะกร้า พลอยลองช่วยพ่อรวมผลส้มทั้งหมดที่เราเก็บได้หน่อยสิจ้าลูก
ได้ค่ะคุณพ่อ เรามีส้มในตะกร้าแต่ละใบอยู่เท่าไหร่กันนะ มีส้มในตะกร้าใบแรก5ผล ส่วนในตะกร้าใบที่2มี3ผล รวมแล้ววันนี้เรามีส้มทั้งหมด8ผลค่ะ
เก่งมากจ้าลูก เดี๋ยวนี้พลอยบวกเลขได้เก่งมากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาทางด้านโน้นกัน แล้วค่อยกลับมานำส้มที่เราเก็บได้กลับไปฝากคุณแม่กันนะ
ค่ะคุณพ่อ
โอ้โห มีส้มเยอะแยะน่ากินจังเลย อย่างนี้ต้องเก็บไปฝากพี่ๆที่บ้านบ้างแล้วล่ะ
ได้เวลากลับบ้านกันแล้วล่ะพลอย ลูกช่วยไปเอาตะกร้าส้มมาให้พ่อหน่อยนะ
ได้ค่ะคุณพ่อ เอ๊ะ คุณพ่อคะ ส้มในตะกร้าพลอยหายไปค่ะ
อ้าว สงสัยกระรอกในฟาร์มมาขโมยไปแน่ๆเลย แล้วทีนี้เหลือส้มกี่ลูกล่ะ พลอยช่วยพ่อนับจำนวนส้มดูอีกสิคะ
ได้ค่ะพ่อ มีส้มในตะกร้าใบแรก5ผล ส่วนส้มในตะกร้าใบที่สองหายไปไหนหมดนะ อย่างนี้แสดงว่าเหลือส้มในตะกร้าใบที่สองจำนวน0นะสิ เอ๊ะ5บวกกับ0ผลบวกก็คือ5นั่นเอง แสดงว่า จำนวนใดที่บวกกับ0ได้ผลบวกเท่ากับจำนวนนั้นใช่ไหมนะ
ใช่แล้วจ้ะ และศูนย์เมื่อบวกกับจำนวนใดๆ ก็จะได้ผลบวกเท่ากับจำนวนนั้นด้วยเช่นกัน รวมถึงพลอยยังจำได้นะคะว่าพี่ปลาเคยบอกพลอยว่าการบวกคือการรวมจำนวนสองจำนวนเข้าด้วยกัน คำตอบหรือผลบวกที่ได้จะมีจำนวนมากขึ้น งั้นก็ต้องยกเว้นการบวกกับศูนย์ใช่ไหมคะ ที่คำตอบจะเท่าเดิม เพราะจำนวนใดบวกกับศูนย์ผลบวกนั้นจะเท่าเดิมศูนย์เมื่อบวกกับศูนย์ก็จะได้ผลบวกเท่ากับศูนย์จ้า
นี่คือสมบัติของศูนย์กับการบวก อย่างที่พลอยเคยเรียนมาเองค่ะ
สงสัยว่าส้มในตะกร้าจะถูกเจ้ากระรอกในฟาร์มของเราแอบเอาไปแน่ๆ เพราะไม่มีส้มอยู่ในตะกร้าเลย
ว้าว ในฟาร์มของเรามีกระรอกด้วยเหรอคะคุณพ่อ
ใช่แล้วจ้า วันหลังเราค่อยเอาส้มไปฝากพวกเขานะจ๊ะ วันนี้เรากลับบ้านไปหาคุณแม่กันก่อนดีกว่า
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆเข้าใจในเรื่องของศูนย์กับการบวกดีแล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เด็กๆหยิบคณิตศาสตร์เล่ม1นะคะ เปิดไปหน้า 52 และ 53 ทำแบบฝึกหัดในหนังสือ2หน้านี้ให้เรียบร้อยนะคะ และอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย